ในมุมพี่อั๋นบ้างนะ พี่อั๋นมองว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้วการรับหรือไม่รับปริญญาไม่ใช่ประเด็นที่แท้จริงหรอกประเด็นที่แท้จริงคือสิ่งที่ยึดโยงอยู่ข้างหลังการรับหรือไม่รับปริญญาต่างหากสิ่งที่แพทย์หญิงท่านนั้นพูดเขาก็ไม่ได้มีปัญหากับการรับหรือไม่รับปริญญาหรอกเขามีปัญหากับสิ่งที่ยึดโยงอยู่ข้างหลังการไม่รับปริญญามากกว่า
อืม อืม มากกว่า
และจริง ๆ แล้วถ้าหากแม้ว่าจะมีสถาบันหรือองค์กรใดตัดสินไม่รับคุณจากการที่คุณไม่รับปริญญาจริง ๆ เขาก็ไม่ได้ไม่รับคุณ เพราะคุณไม่มีคุณภาพ แต่เขาเลือกที่จะไม่รับคุณ เพราะทัศนคติและไม่ได้ว่าทัศนคติไม่ดีด้วยนะ
อืม
แค่ทัศนคติไม่ตรงกันกับเขาเพราะฉะนั้นพี่อ่านว่าจริง
อืม
ๆ ทั้งหมดมันคือเซตของความเชื่อ